นี่คือเส้นทางที่เรากำลังเดินไปสู่น้ำตกทีลอซูนะครับ ก็ ระยะทางการเดินก็ประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีเป็นบันไดเป็นขั้นๆแบบนี้ให้เราขึ้นนะครับ เพื่อออกกำลังกายขานะครับ ใครที่จะมาที่นี่ต้องรักษา ข้อขาข้อเข่าให้ดีนิดนึงนะครับ รีบไม่ได้นะครับ มันลื่น เห็นไหมครับเป็นตะไคร่น้ำหมดเลยครับ ต้องค่อยๆไปนะครับ ไปแรงไม่ได้นะครับ ลื่น นี่ครับ ก็จะมีเป็น ขั้นบันไดแบบนี้ให้เราเดินนะครับ เราก็ต้องค่อยๆเดินนะครับ เพราะว่าระยะทางยังเหลืออีกไกล นะครับ และที่สำคัญนะครับ ที่นี่ต้องห้ามทิ้งขยะนะครับ ขอให้ทุกคนรักษาความสะอาดด้วยนะครับ มีถุงพลาสติกมีขวดก็เอากลับไปทิ้งที่รถของท่านนะครับ ที่ธรรมชาติจะได้น่าอยู่น่าเที่ยวนะครับ อันนี้แนวการไฟป่านะครับ เดินมาได้500 เมตรนะครับ เหลืออีก1 กิโลเมตร ไปกันต่อ โอ้ย โอ้ฝรั่งมาเยอะมากเลย
เออ
อ๋อเพื่อที่นกขออีกถุงละ
สมมติว่าก็เลย
ไป
ซัมเมอร์
ใช่ใช่อยู่ซัมเมอร์
ใช่นะ
เอาไปกันต่อนะครับ ธรรมชาติสุดๆนะครับ เส้นทางเข้าทีละซูนะครับ
ผม
อันนี้ก็ประมาณ 1,200 ถึง 300 เมตรแล้วนะครับ ที่เราเดินเข้ามานะครับ เริ่มเห็นน้ำปะปลายด้านล่างนู้นละ เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ เหลืออีก500 เมตรสุดท้ายนะครับ เดินมาได้ 1,000 เมตรแล้วนะครับ ไปกันต่อนะครับ นี่จุดนี้คือจุดที่500นะครับ ไม่ใช่สิ 1,000 นะครับ 1,000 เมตรนี่คือถึงตรงนี้นะครับ จากปากทางนะครับ ตรงนี้ร่องก็จะลึกนิดนึง ไปกันต่ออีก500 เมตรนะครับ ถึงน้ำตกทีละซูไปกันต่อเลย